ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ <coughs> โล test test นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตาไปวันๆนะ ดูดวงดาวไปวันๆเอ่อดวงรายวันในวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แรม สิบสอง ค่ำ เดือน หก ปีเถาะ วันนี้นะครับ สามารถที่จะทำการมงคลได้ นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะครับ ก็ ติดต่อนะครับมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้ นะ <coughs> ดูฤกษ์ดูยามที่สำคัญ นะครับแต่แหมคุณจะได้เห็นนะ เฮ้ย วันนี้ วันที่สิบห้าแล้วนี่ ใช่ไหม เออ อีกวันหนึ่งคุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีนะ แสดงว่าวันในวันนี้เนี่ยนะ คุณจะต้องเตรียมตัวนะ อาบน้ำอาบท่า ล้างหน้าแปรงฟัน สระผมสระเผ้าให้เรียบร้อย เออ เป็นวันเตรียมตัวนะ วันนี้ถือว่าเป็นวันเตรียมตัวที่จะเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่นะ เออ เตรียมให้พร้อม เพราะว่า พอวันที่สิบหกเป็นเรียบร้อย เออ มหาเศรษฐีก็คือคุณนั่นแหละ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะ ถ้าใครอยู่ในประเทศไทยก็ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอต เอาไปเลย สตาร์ทตั้งแต่หกล้านจนถึง ร้อยล้าน <laughs> เอาไปเลย ถ้าใครอยู่ต่างประเทศ ก็ขอให้คุณถูกลอตโต้ต่างประเทศ นะ ได้ข่าวว่าร้อยกว่าล้านแล้วใช่ไหม เออร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ เอาไปเลยเก้าร้อยล้าน <laughs> แหม นะ <coughs> ประสบความสำเร็จ เออ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องลอตเตอรี่ก็ก็รู้ๆอยู่ใช่ไหม เออ นะ และอีกอย่างหนึ่งวันนี้วันที่สิบห้าแล้ว คุณจะได้เห็นเทเลทับบี้ขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้น นะ เอ้า รัฐบาลใหม่ ใครหรือ <laughs> ไม่รู้ เออ คนที่รู้คุณต้องไปถามประชาชน นะ เพราะประชาชนเป็นผู้ตัดสินใช่ไหม เออ เพราะบันทึกคลิปล่วงหน้านี่ก็ไม่รู้นะ ว่าใครจะได้ไม่ได้ ก็เปรียบเสมือนเย้ ได้รัฐบาลใหม่แล้วโว้ย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ก็ขอให้โชคดี นะ มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ โอเค จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม สิบสอง ค่ำ ความฝันบอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝันเอง เออ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ฝันในแต่สิ่งที่ <coughs> ดีๆนะครับ นะ ต่อมามาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เออ ที่จริงในคลิปดูดวงรายวันเนี่ยจะพยายามไม่ให้เกิน ยี่สิบ นาทีอ่ะ เออ ก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมาย เนื้อทายเรื่องงานเงินความรักเป็นอย่างไรดาวอะไรดีไม่ดีบ้าง นะ เออ ได้บางทีมันอาจจะเกินเวลาไปบ้าง นอกจากเมาส์เยอะ นะ โม้ไปเรื่อย <laughs> ต้องบอกนะ เออ มันเป็นเขาเรียกเป็นสไตล์ นะ เป็นสไตล์ใครสไตล์มัน นะ เออ คุณจะมาบังคับให้ต้องเป็นอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น มันไม่เป็นตัวของตัวเองนี่ ใช่ไหม ถ้าคุณอยากจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็ไปดูช่องอื่นแล้วกัน ของอาจารย์เนี่ยเป็นอย่างธรรมชาติ เออ ธรรมชาติมีความสุข นะ ถ้าที่ใดมีความสุขนะ ที่นั่นเนี่ยก็จะมีโชคลาภเข้ามา นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบความทุกข์ใช่ไหม คุณก็ไปดูที่อื่นแล้วกันนะ เออ ไปทุกข์ที่อื่นอย่ามาทุกข์แถวนี้ ไปชิว <laughs> ที่นี่มีแต่ความสุข อันนี้ ให้คุณตั้งเขียฐานอาจารย์อย่าสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุวันนี้คุณต้องรวย เออ ไม่ต้องอะไรมากมายรวยกว่าละ ได้ เซียมซี ใบที่ยี่สิบหกนะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ซึ่งอาจจะมีอุปสรรค นู่นนี่นั่นเข้ามาก็ต้องระมัดระวัง นะครับ อาจจะมีคนคอยขัดขวางคุณนะ เออ แต่ขอให้คุณได้ใช้ความอดทนให้มาก แล้วก็รักษาคุณงามความดี และโอกาสที่ดีๆก็จะมาถึงคุณ มาพูดถึงสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้นะครับ จะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จสมหวังสักเท่าไหร่ นะ มาพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักของคุณเนี่ยนะครับเออไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสุดท้ายก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกัน ธุรกิจ การค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาอุปสรรค นะครับส่งผลให้ท่านในขาดทุนเสียหายได้ พูดถึงการสมัครงาน คุณต้องรอคอยต่อไปนะครับ คะแนนสอบก็ไม่ดีนะเอ่อพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บ ที่เป็นอยู่นี้ นะครับเอ่อท่านจะต้องรีบเร่งในการรักษาอย่างด่วน โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคปอดแล้วก็โรคท้องช่วงล่าง นะโรคหัวใจก็ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เออ คิดถึงอริสมันนะ <laughs> สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันจันทร์นี้นะครับทั้งเจ็ดวันเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ไม่ดีประจำในวันนี้นะครับก็คือสีแดงนะครับสีแดงไม่ดีนะเพราะเป็นกาลากินีสัญจรประจำวันนะครับแล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีเหลือง สีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าที่ดีประจำวัน นะครับแต่สีที่ดีประจำวันสุดๆเลยก็คือสีม่วงนะสีม่วงรองลงมาก็คือสีส้มได้นะครับ เอ่อแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์นี้นะครับถือว่าท่านจะมีเสน่ห์นะครับเอ่อในตัวเองก็จะมีคนรักใคร่ที่ดีในดวงชะตา สระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภตัดผมใหม่ในวันจันทร์ก็จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์นะครับก็มีลาภด้วยเช่นกัน ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับในวันนี้คุณก็เสริมสวยให้เต็มที่เลยนะครับจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ สมหวังในดวงชะตานะครับและดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับในวันจันทร์เนี้ยนะดวงทั้งเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำวัน นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาเร็วนะครับความหยิ่งยโสของคุณจะสร้างปัญหาอุปสรรคให้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับต้องระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะในดวงชะตาของคุณด้วยนะครับและในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมาเลยนะครับประจำในวันจันทร์นี้นะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าในวันนี้เป็นสีประจำวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำพาซึ่งผลประโยชน์และนำลาภผลมาให้กับเจ้าชะตาแม้จะช้าบ้างแต่ก็จะรับเข้ามามากชนิดที่ไม่คาดฝันหรือผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รูปร่างผิวคล้ำรูปร่างใหญ่ มีกราม เป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดออกมาได้แต่ละคำนั้นน่ะพูดมักได้แสบสันจะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีมาให้ซึ่งอาจจะช้าไปบ้างแต่ก็ได้รับเข้ามาเยอะในดวงชะตานะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประณีตนะครับเป็นคนที่เกรงใจคนในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆเนี่ยก็จะพูดได้ยาวนานพูดได้เยอะนะครับถือว่าก็ดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาในเรื่องของกิจการการงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับดวงชะตาต่อมาดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าดวงชะตาของคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยให้ระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะครับปวดเมื่อยนะปวดตามกล้ามเนื้อภูมิแพ้นะครับภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดต่างๆเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนะครับหรือดวงชะตาบางคนเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมาคือคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้ความเชื่อถือศรัทธาและมีความเกรงอกเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้น นะครับถือว่าดีในดวงชะตาในหลงคำพูดนะเออเพราะฉะนั้นพยายามพูดให้ดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับ ดวงชะตาต่อมาเลยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้วิชาการมากขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตและมีความเจริญก้าวหน้าที่ดีมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นในดวงชะตาจะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะ ดวงชะตาต่อมาประจำในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อหรือความศรัทธาที่เจ้าชะตาเข้าไปเกี่ยวพันด้วยหรืออบายมุขต่างๆที่เจ้าชะตาให้ความสนใจทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการที่ต้องใช้ความพยายามในการไขว่คว้าเพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังแต่ผลตอบแทนเนี่ยกลับได้ไม่ค่อยคุ้มตามที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับแต่ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเพียรความพยายามนะครับความบักบั่นทำให้ดีที่สุดจะประสบความสำเร็จนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับประจำในวันจันทร์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือการอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดีซึ่งลักษณะของผู้ที่การช่วยเหลือนั้นจะมีผิวพรรณซึ่งเป็นคนที่ผิวขาวหรือขาวเหลืองมีฐานะทางการเงินที่ดีพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนเป็นคนที่มีคำพูดที่น่าเชื่อถือบุคคลลักษณะนี้จะช่วยส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้กันเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อิทธิพลดาวพฤหัสดาวพุธนะครับก็ยังเสียอยู่ นะเออไม่ค่อยดีนี่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะแล้วถ้าคุณจะทำศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่ก็ ระวังอุบัติเหตุ นะที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นนะครับ เออแล้ววันนี้ดาวจันทร์ก็เสีย จันทร์เสียเหมือนกันอีกโอ้โหเก้าโมงนะประมาณเก้าโมงจนถึงประมาณห้าโมงเย็น นะเออจนถึงห้าโมงเย็นไปแล้วดาวจันทร์ก็ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับแล้วแต่วันนี้ดาวดาวจันทร์ย้ายช่วง ตีสามห้าสิบแปดนาที นะครับเออจันทร์ย้ายก็เข้าสู่ราศีมีนเลงชาวลัคนาราศีกัน นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภบาท นะครับนู่นนี่นั่นและประจวบกับดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ อาทิตย์ย้ายเนี่ยก็เข้าสู่ราศีพฤษภเลงชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับช่วงเวลาบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาที บ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาทีในดวงชะตาอาทิตย์ก็เป็นอุจจา พิมุข นะเออสักข้อสังเกตง่ายๆมหาอุดอยู่กลาง แต่อยู่หน้าเนี่ยอุจจาพิมุขหลังคือวิราช อุจจาวิราช นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลให้ดวงอาทิตย์ดวงเนี้ย เป็นคนที่คิดอะไรได้ยาวไกลคิดล้ำหน้าคนอื่นเสมอ เออถ้าดีก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่ดีคนอื่นก็อาจจะหมั่นไส้ก็ได้นะโอ้ยเก่งเกินไหม ไม่ได้แล้วปล่อยมันอยู่นานไม่ได้นะเออต้องสกัดดาวรุ่ง <laughs> ไม่รู้งั้นนะ เออเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศี พฤษภเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของบ้าน นะมีโอกาสมีบ้านมีรถนี่เออราศีกันก็ดีเรื่องงานไอ้ราศีพิจิก ก็ดีเรื่องงานนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษกันเลย ชาวราศีเมษเนี่ยวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพพันธุ นะก็จะดูแลห่วงใยใส่ใจเรื่องบ้านครอบครัวในระดับหนึ่งนะครับส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนมีเงินมีทองเข้ามา ถึงไม่มีรายจ่ายอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่เพราะในช่วงนี้คุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะของชาวลัคนาราศีเมษ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวงานก็อยู่วินาศ นะครับก็ยังไม่ค่อยดีก็ต้องระวังเรื่องงานความเสียหายต่างๆควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีในเรื่องของการเงินการทองพุธก็เสียเสียอยู่ เก็บเงินไม่อยู่มีรายจ่ายนะครับให้ระวังในเรื่องของการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนต่างๆนู่นนี่นั่นใช่ไหม เออในเรื่องของความรัก นะครับ ดาวคู่ก็อยู่ภพสหัชชะ นะ คู่ของก็ออกสังคมบ่อยนะเออชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็หาเงินหาทองเก่ง ในช่วงนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยหลายคนได้โครงการงานโปรเจกต์ใหญ่โตประสบความสำเร็จ แน่นอน ตั้งแต่วันที่สิบเก้า เออหลายคนได้มาแล้วนี่ เออลุยประสบความสำเร็จดีในดวงชะตา นะครับ ในเรื่องของการงานวันนี้ดีมั่นคงความรักก็มีความสุข นะเออส่วนด้านการเงินก็มีเกณฑ์การลงทุนนะครับ เออก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และในช่วงนี้ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ เพื่อนอาจจะสร้างความเสียหายได้ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเรื่องงานเนี่ยดาวกัมมะกุมรัก นะครับ งานก็อยู่ที่คุณนะ เออเพราะฉะนั้นถ้ามีงานมาก็ทำไปนะครับ ดีกว่าไม่มีงานทำด้านความรักไม่ก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด คนที่มีคู่แล้วก็ประคับประคองให้ดีนะครับสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยดาว อาทิตย์ก็อยู่ราพะ นะไว้ก็จะมีโชคลาภด้าน การเงิน แต่วันนี้ดาวการเงินคุณเสีย มีรายจ่ายนะครับนู่นนี่นั่น นะจ่ายเยอะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์วันนี้ดาวประจำตัวคุณไม่ค่อยดีนะครับ ระวังปัญหาอุปสรรคนะเฉพาะวันนี้นะเพราะว่าเป็นดวงรายวันเออคุณอย่า เครียดคิดมากจนเกินไป บางคนบอกตายแล้ววันนี้แย่เหลือเกิน ไม่รู้จะทำไงนะ <laughs> มันเป็นดวงรายวันนะเออเดี๋ยวพอผ่านวันไปดีโว้ย นะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในเรื่องวันนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟ อุปสรรคปัญหาความเสียหายที่เรื่องเกิดจากงาน ระวัง ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับ <coughs> และดวงชะตาคุณเนี่ย อิทธิพลดาวการเงินเนี่ยพุธก็อยู่สู่พระ วันนี้การเงินก็ดีนะครับทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน ประสบความสำเร็จ นะความรักคู่ครองก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับในการทำมาหากิน ต่อมาชาวราศีกันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคุณยังมีดาวเกตกุมรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเนี่ยในงวดนี้เนี่ย คุณถ้าใครยังไม่ฝันคุณรีบๆฝันนะ เออถ้าคุณฝันถึงตัวเลขเนี่ยเอาเลย นะครับคูณร้อยคูณพันไม่ใช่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 ไปซื้อลอตเตอรี่เออแหม เออน่เป็นมุกเป็นมุก แหมในเรื่องของ กา ที่จริงเนี่ยชาวราศีกันต้องกระซิบราศีกันนะ ราศีกันเนี่ยคุณจะรวยมาก เขาเรียกว่าโคตรรวยเลย เออคือตอนนี้ก็ได้ แต่ของคุณเนี่ยน่าจะส่งผลประมาณสิ้นเดือนพฤษภา และไปอีกทีหนึ่งช่วงประมาณสิงหากันยา คุณจะรวยมากๆพีค เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเร่งเร่งสะสมบุญเลยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม โชคลาภเงินทองไม่ไปไหน คุณจะได้อย่างไม่คาดฝันและได้โดยง่ายด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระจันทร์ก็ มาอยู่ในภพอรินะครับเพราะฉะนั้นงานคุณเนี่ยจะมีศัตรูคู่แข่งในเรื่องของการงาน นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงแต่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ภพสู่พระ ชาวราศีตุลบอกได้เลยยังไงยังไงคุณเนี่ยร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ เออลมขึ้นเล็กน้อยนะแม้ในดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินเนี่ย ชาวราศีตุลคุณจะเห็นได้ว่าโอ้ยการเงินตำแหน่งเป็นนิดเว้ย ตำแหน่งเป็นนิดเว้ย โธ่แต่คุณหารู้ไหม จะทำอย่างไร ให้ดาวการเงินจรมีกำลังที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเออคนอื่นไม่รู้นะเมจาที่จะบอกคุณเนี่ย นะครับคุณจะต้องตามดาวจันทร์ ดาวจันทร์ไปอยู่ที่ราศีเมษกับราศี พิจิกเนี่ยนะครับเป็นการเงินเป็นภพปัตตนิของคุณเนี่ยบอกได้เลยจะส่งผลให้คุณเนี่ย นะครับมีเงินซึ่งมากมายในช่วงสองวันครึ่งนั้น เออจังหวะชะตาชีวิต เสียงอะไรวะ อืม เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแมวนะเป็นไรเปล่า ไอ้ลองลองลองอยู่ดีเงียบไป เป็นไรโดนกัดหรือโดนอะไรกินหรือเปล่า ไม่รู้นะ <laughs> เอ๊ะ เสียงหายไปไหนแล้ว นะงั้นชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคุณดีอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง นะครับ เตรียมตัวเป็น เศรษฐีได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับในเรื่องของงานเนี่ยนะอิทธิพลดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาเล็งนะเพราะฉะนั้นคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงานเกิดขึ้น แต่คุณต้องระมัดระวังเพราะมีมฤตยูอยู่ นะครับต้องอย่าประมาทพฤหัสบดีคุณเป็นอริเนี่ยนะครับต้องรอบคอบให้มากระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก นิดนึงนะส่วนการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาที่ดีด้วยเช่นกัน ของชาวราศีพิจิก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูเรื่องงานของคุณ นะครับในวันนี้มีโอกาสที่ดีนะครับได้รับมอบหมายงานมีการติดต่องานเข้ามานะครับมีคนให้ความเกรงอกเกรงใจคุณเรื่องงาน ส่วนการเงินของคุณเนี่ยนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยดาว เสาร์คุณเนี่ยนะก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่คุณก็จะมีโชคลาภที่ดีเข้ามานะ ดาวอาทิตย์คุณเนี่ยก็ไปอยู่ในภพอาลี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูจะมีคนอิจฉาริษยาอาฆาตคุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปทำตัวให้มัน เลิศเลอ perfect ไปโชว์นู่นโชว์นี่ให้เขาหมั่นไส้เล่นนะนะเออ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย ดาวศุกร์ก็เป็นอริอยู่นะครับมีปัญหาอุปสรรคถ้าคุณจะคาดหวังขอความช่วยเหลือใครในวันนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ คุณก็ยังหาเงินหาทองได้นะครับส่วนด้านการเงินการทองวันนี้เนี่ยนะครับต้องขยันให้มากถึงจะประสบความสำเร็จขยันมากได้มาก นะครับแต่ให้ระวังปัญหาสุขภาพของบุตรและบริวารนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมในดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวอังคารก็เป็นอาริมีปัญหาอุปสรรคระวังในเรื่องของด้านสุขภาพ นะครับวันนี้คุณจะมีโชคลาภที่ดีโชคลาภเก่าๆเข้ามาทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะเฮ้ย อืม เฮ้ยทำไมมันร้องเป็นวกวก ใครทำอะไรออกมา เออดึกดึกดื่นไม่อยากจะนั่นนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ กลุ่ม ใช่ไหมกลุ่มเสร็จแล้วนะ เอ่อ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนดวงชะตาในเรื่องของงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวประจำตัวก็การงานอยู่พบการเงินก็หาเงินหาทองเก่ง นะครับมีความมั่นคง นะดาวที่คุณก็ไปอยู่ในภพสัจชะนะครับเพื่อระวังอุปสรรคปัญหาในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมนิดนึง นะครับในดวงชะตา ส่วนด้านความรักคู่ครองก็ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในเรื่องของงาน นะ โอเคเดี๋ยวครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปดูว่าแมว โดนอะไรกัดหรือเปล่าหรืออะไร นะแต่ไม่ใช่แม่นางเสียวเกี้ยวเพราะเสียวเกี้ยวนอนนอนจุบปุ๊กอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อน มันร้องมันโดนเลย ใบที่สองนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแป๊บนึง ให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊งหัวซาสีหัวชิเปิดก็จับครับคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า หนึ่งถ้วย นะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีโชคลาภและความสำเร็จทำงานเกี่ยวข้องกับร้านอาหารต่างๆเครื่องดื่มดีการเงินก็มีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากนะครับความรักก็มีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่นะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟ้าสองเหรียญ นะคือในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถสามารถบริหารจัดการงานต่างๆได้ในเวลาเดียวกันในเรื่องของการเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับส่วนด้านความรักก็ถือว่าเรื่อยๆนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ปั๊บ อัศวินอ่า The Chariot นะครับ คือในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานอาชีพเกี่ยวข้องกับการขนส่งทุกชนิดได้ติดต่อกับงานต่างประเทศได้การใช้ภาษา การเงินอาจจะมีปัญหาติดขัดนะครับแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ในเรื่องของความรักมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหัน นะในดวงชะตาของคุณ โอเคนี่ครบสิบสองราศีแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเอออย่าไปดูเสียงแมวนิดนึงว่า โดนอะไรนะ